ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็จะพาไปหาเครดิตฟรีกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เครดิตเครดิตฟรีเนาะก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะพาไปหาเครดิตฟรีกันนะครับ วันนี้ผมก็มาสำหรับอยู่ที่ช่องหลักการนะช่องนี้ผมจะเอามาหาเพราะเครดิตฟรีนะผมก็จะไม่เอามาหาเงินพวกพวกเว็บนะหรือว่าเป็นการลงทุนอะไรแบบนี้เนาะผมจะ หาเฉพาะ เว็บการพนันแล้วก็เป็นเครดิตฟรีนะครับเครดิตฟรีล้วนๆเลยนะผมจะไม่เอาเครดิตฟรีที่ ต้องฝากนะผมจะเอาเครดิตฟรีเพราะหรือว่าทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้เนาะผมก็จะ หามาให้กับทุกๆคนนะสำหรับใครที่แบบว่าชอบเครดิตฟรีนะครับอันนี้ผมจะเอา ผมจะพยายามหาเครดิตฟรีที่โดยที่เราไม่ต้องฝากหรือว่าไม่ต้องไม่ต้องแชร์อะไรมากมายนะครับนะ สำหรับใครที่อยากจะได้นะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะก็สามารถกดกันมาได้เลยนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่สำหรับเว็บเครดิตฟรีกันนะนี่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับผมก็มีอยู่ หนึ่งร้อยนะสำหรับ เจ้าเว็บตัวนี้นะก็ อ่าต้องทำการเล่นกิจกรรมเนาะคือเป็นกิจกรรมการหมุนวงล้อนั่นเองนะก็สำหรับใครที่อยากจะได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถหมุนวงล้อตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็มีอยู่หนึ่งร้อยบาทนะอันนี้ผมก็สามารถทำการกดถอนได้แล้วเนาะผม ก็ได้ทำการ ทำให้มันครบหนึ่งร้อยนะถ้าครบหนึ่งร้อยปุ๊บเราก็จะสามารถทำการ ถอนเข้าธนาคารได้ทันทีเลยนะโดยที่เราไม่ต้องติดเทิร์นหรือว่าไม่ต้องไปเล่นนะครับเราสามารถทำการ ถอนได้เลยนะครับ อ่าส่วนวิธีการถอนนะสำหรับใครที่แบบว่า เก็บเงินครบหนึ่งร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะสอนถอนเลยแล้วกันเนาะ อ่าแต่เดี๋ยวผมก็จะไปสอนอีกทีนะว่าวิธีการอ่าเล่นยังไงอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะสอนที่หลังแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็จะสอนถอนก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าก็กดคำว่ากดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า อันนี้เราก็ต้องทำ อ่าอันนี้คือยังไงดีอ่ะมันเชิญเพื่อนนะเอออันนี้คือเราต้องเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เราต้องเชิญเพื่อนให้ครบ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะถ้ามันครบหนึ่งร้อยบาทปุ๊บเราก็จะสามารถทำการ ถอนได้ทันทีเนาะแล้วก็สำหรับเว็บนี้นะก็ยังมีเครดิตฟรีอีกนะคือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทนั่นเองนะหรือหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมก็จะพา ไปดูอีกนะครับ อ่านี่เราก็กดคำว่าขอเพิ่มเติมนะครับเรากดไปเลยนะ อ่านี่ผมก็ได้ทำการถอนไปสำเร็จแล้วเนาะ เงินก็จะมาอยู่ที่หน้าเว็บนะครับอ่าอยู่ตรงนี้แล้วนะนี่เงินอยู่หน้าเว็บตรงนี้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะไปอ่าหน้าถอนเงินแล้วกันนะครับอ่านี้ผมก็มาอยู่หน้าถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมก็ขอตัวถอนให้ดูเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอถอนก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับนะผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้ทำการถอนไป จำนวนเงินหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะที่ผมได้รับมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับนะ นี่เราก็รอดูกันนะว่าเงินจะเข้าเลยหรือเปล่านะ บางทีเงินมันก็เข้าเลยนะบางทีเงินมันก็ ประมาณสัก สองสาม นาทีก็เข้านะบางทีก็อาจจะ นานหน่อยนะเพราะว่ามีคนทำเยอะนะเพราะมัน ได้จริงนะผมก็ถอนไปเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับ เจ้าเว็บตัวนี้นะอ่ะงั้นเดี๋ยวก็ไปสอนเลยแล้วกันเนาะถ้าเงินมันเข้าในคลิปก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะไปสอนเลยแล้วกันเนาะวิธีการเล่นกิจกรรมหมุนวงล้อเล่นยังไงนะครับ เอาละครับนะสำหรับใครที่สมัครเสร็จแล้วนะก็ให้ทุกคนทำการมากดตรงที่คำว่าบัญชีนะครับตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะคำว่าบัญชี นะครับจากนั้นให้คนการดูที่ตรงนี้มันก็จะมีคำว่ารับเครดิต ได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทฟรีนะครับนี่ตรงนี้เลยนะที่เป็นรูปหมุนวงล้อนะครับก็กดไปได้เลยนะครับ จากนั้นเรากดมาปุ๊บ เราจะสามารถทำการหมุนได้หนึ่งครั้งเพื่อทำการรับเงินประมาณเก้าสิบกว่าบาทเนาะแล้วก็สามารถทำการหมุนได้อีกหนึ่งครั้งก็รวมเป็นแล้วสองครั้งนั่นเองนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้แล้วที่เป็นเลขหนึ่งตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดป้า อันนี้เราก็รอเนาะว่าสุ่มจำนวนเงินนะครับ ใครที่แบบว่าดวงดีหน่อยเนาะก็อาจจะได้หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเก้าสิบเจ็ดบาทนะนี่ อ่าแล้วเราก็ยังสามารถทำการหมุนได้อีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเศษเนาะที่เราต้องทำการหมุนนะครับ อันนี้เราก็รอเนาะว่าเราจะได้อ่าอันนี้ผมก็ได้มา ศูนย์จุดยี่สิบเก้า นะครับก็รวมแล้วก็ เป็น อ่า เก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เนาะเอ้ยหกสองนะครับ เราก็ต้องหาอีกสองบาทจุดสามสิบแปดสตางค์นะครับก็ทำให้ครบหนึ่งร้อยบาทเนาะถึงจะสามารถทำการ แลกมาเป็นเงินแล้วก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเชิญเชิญยังไงเนาะก็สามารถเชิญได้ตรงนี้เลยนะครับนี่คำว่า ชวนเพื่อนนะครับตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ดูวิธีการว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะคำว่าช่วยเหลือของฉันนะ นี่ถ้ามีเพื่อนของเรามาช่วยนะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าเพื่อนของเราช่วยไปกี่บาทอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเพื่อนของเรามาช่วยประมาณ หนึ่งบาทมันก็จะขึ้นหนึ่งบาทตรงนี้นะครับหรือว่าจะช่วย ศูนย์จุดศูนย์ สตางค์หรืออะไรยังไงก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถมาเช็คดูกันได้ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะวิธีการ อ่าเล่นกิจกรรมหมุนวงล้อนั่นเองนะครับ อ่าแล้วผมก็ต่อไปนะผมก็จะไปสอนวิธีการรับเครดิตฟรีหนึ่งแปดแปดนะครับว่ารับยังไงเนาะก็ไปกันเลย เอาละครับนะนี้เราก็มาอยู่หน้า รายละเอียดโปรโมชั่นเครดิตฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วนะครับ อ่าเงินเข้าพอดีเลยนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นี้นะเงินเข้าเมื่อกี้นี่เลยนะครับนี่เงินก็เข้าแล้วนะหนึ่งร้อยบาทนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ อ่านี่เลยนะก็จะเป็นกิจกรรมนะ อันนี้ไม่ใช่กิจกรรมนี่เป็นเครดิตฟรีนะครับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเนาะ วิธีการรับก็ทำตามตัวอย่างนี้ได้เลยเนาะเราต้องใช้บัตรประชาชนด้วยเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ไม่อยากเสี่ยงไม่อยากใช้บัตรประชาชนเนาะก็สามารถ ไปเล่นกิจกรรมไอ้ตรงที่ผมได้ทำการถอนให้ดูก็ได้นะหนึ่งร้อยบาทตรงนั้นนะครับก็สามารถเล่นได้ฟรีโดยที่เราไม่ต้องใช้อะไรมากมายเนาะเราแค่เชิญเพื่อนแล้วก็ทำเงินให้มันครบหนึ่งร้อยเราก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับ แต่ส่วนของเครดิตฟรีตรงนี้นะก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเนาะเราต้องทำ turn ห้าเท่าเนาะก็ถอนขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับสูงสุดเลย หนึ่งพัน บาทนะ แล้วก็เล่นได้เฉพาะกีฬาเอ้ยสล็อตแล้วก็กีฬานะครับห้ามซื้อ free spin นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับย้ำว่าเป็นสมาชิกใหม่เท่านั้นนะ แล้วก็ สมัครได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเวลารับด้วยนะเราต้องเข้าร่วม กิจกรรมตั้งแต่เก้าโมงถึง สามทุ่มนะถ้าเลยสี่ทุ่มถึง ถ้าเลยสี่ทุ่มไปก็จะไม่สามารถเข้าร่วมได้เนาะเราต้องมารอเก้าโมงเท่านั้นเก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะการเข้าร่วมกิจกรรมก็ตามนี้เลยนะครับนี่ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับอ่า เจ้าเว็บเครดิตฟรีตัวนี้นะครับอ่าถ้าใครชอบเครดิตฟรีแบบนี้นะก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด อ่าถ้าทุกคนชอบเครดิตฟรีแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะหาเครดิตฟรีแบบนี้มาให้อีกนะครับอ่าอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกล่าวตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ